สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนุพารวย มื้อนี้นะครับผมได้มีโอกาสได้เข้าไปหาแม่กุ้งนะครับผมไปติดตามเรื่องราวความฝันของแม่กุ้งนะครับก็จะเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับในงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมในวันนี้นะครับกับบรรยากาศดีๆ กับบรรยากาศอากาศหนาวเย็นนะครับผมและก็สำหรับมื้อนี้นะครับผมช่างนุกะถือว่าได้มีโอกาสได้เข้าไปหานะครับหรือว่าไปสอบถามเรื่องราวความฝันของแม่กุ้งสำหรับความฝันของแม่กุ้งนะครับแม่กุ้งเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันนั่นคืนวันที่เก้านะครับผมคืนวันที่เก้านะครับได้ตัวเลขนะครับผมสี่ตัวนะครับเดี๋ยวเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านในมื้อนี้นะครับเนาะสำหรับนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องช่างนุพารวยนะครับผมและกับผู้ใดได้ฟังเรื่องราวความฝันก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะว่าคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมสำหรับความฝันนะครับของแม่กุ้งในรอบนี้นะครับผมในงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกเก้านี้นะครับสำหรับปีใหม่นะครับผมแม่กุ้งฝันว่านะครับตัวเองนั้นไปเที่ยวนะครับผมไปเที่ยวคล้ายๆว่าเพิ่นว่ามันเป็นปราสาทเก่าแล้วก็มีรูปปั้นของพระเกจิดังอยู่รูปหนึ่งเพิ่นว่าแต่หันเป็นรูปมีแต่หัวเพิ่นนะครับมีแต่หัวนั่นมีแต่หัวกับเครื่องโตเพิ่นว่ามีประมาณเครื่องโตเนี่ยตั้งอยู่หันแต่ว่าเป็นหัวนั่นใหญ่แห้งนะครับใหญ่แล้วก็ด้านข้างนั่นก็เป็นปราสาทแม่กุ้งก็เลยย่างขึ้นไปด้านบนพอขึ้นไปด้านบนปรากฏว่าอีกฝั่งที่นึงมันเป็นแม่น้ำนะครับมันเป็นแม่น้ำไหลยาวนะครับไหลยาวก็เลยไปนะครับย่างไปไปนั่งหม่องหันมันก็เป็นอ่าเป็นเป็นเถิบออกมานะครับเป็นเถิบแล้วก็เป็นไม้อยู่หันแล้วก็ปรากฏว่าน้ำมันก็คล้ายๆว่าไหลน้ำนั้นมันเป็นสีขุ่นๆนะครับคล้ายๆว่าน้ำมันมันไหลแห้งมันมันหมุนแห้งด้านไปนะมันเป็นสีขุ่นๆไหลไหลไหลผ่านไปผ่านมาแม่แม่กุ้งก็เลยแนมเบิงเพิ่นก็เลยคิดพ้อว่าโอ้ถ้าว่าบรรยากาศบรรยากาศแนวนี้หรือว่าน้ำแนวนี้นี่เป็นตามีพญานาคเนาะเพิ่นว่าพอเว้ามาคิดส่ำนั้นล่ะน้ำมันเป็นคล้ายๆเป็นคลื่นเป็นคลื่นมาว่าซั่นเป็นคลื่นบาดนี้มันละโผล่มาคล้ายๆคล้ายๆหงอนพญานาคพอผ่านหน้ามาบาดนี้ปรากฏว่ามันมันมันบ่แม่นมันเป็นไม้นะครับมันเป็นขอนไม้แม่กุ้งก็เลยว่าโอ้นึกว่าแต่สิได้พ้อพญานาคแล้วว่าซั่นบาดนี้ปรากฏว่าบาดนี้เพิ่นก็คิดไปอีกบาดนี้เพิ่นก็ว่าโอ้เป็นจังไดก็เป็นตามีพญานาคเด้อถ้าว่าน้ำแนวนี้แถมใกล้วัดใกล้วาใกล้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าซั่นปรากฏว่า อยู่ซื่อๆนะครับบัดนี้ น้ำมันก็เป็นคลื่นมาแบบเก่าไหลมาแม่เพิ่นก็แนมเบิ่งปรากฏว่ามันแล้วมีผู้หญิงผู้หนึ่งผมยาว โผล่ขึ้นมานะครับผมโผล่ขึ้นมาจากน้ำนั่นมาจับหม่องลาวหม่องลาวหม่องที่ว่า แม่กุ้งเพิ่นไปยืนเบิ่งนั่นล่ะหม่องแพข้างน้ำนั่น พอเพิ่นจับ ขึ้นมาคล้ายๆว่า เพิ่นคือจั่งสิมาขอหยังนี่ ก็เลยถามก็เลยถามไปว่ามามามาได้จั่งใด เพิ่นก็บ่ปาก ก็นึกว่าแต่คนเขามาเล่นน้ำหรือมาหยัง แต่ในความฝันนั่น แม่กุ้งว่าบ่มีผู้ใดเลยในวัดนั้น มีแต่แม่ผู้เดียวนี่ล่ะอยู่ในวัดหั้นหม้องเดียว แล้วก็ผู้เดียว ก็แปลกคือกันนะครับในความฝันนั้นบ่มีก็มีผู้หญิงนี่ล่ะโผล่ขึ้นมา ก็เว้านำเพิ่นถามเพิ่นเพิ่นก็บ่ตอบ บาดนี้ ก็ เลยแนมเพิ่นเพิ่นสิขึ้นมาเบิดโตเพิ่นก็บ่ขึ้นเพิ่นก็แช่น้ำอยู่หั้นล่ะ เห็นแต่ครึ่งครึ่งบนนะครับเห็นแต่ครึ่งบนนี่จับแต่หั้นเพิ่นเป็นผู้หญิงผมยาวผมเพิ่นก็หยิกๆแหน่ แต่เสื้อเพิ่นน่ะใส่เป็นเสื้อสีขาว มาจับหม้องที่ว่า ข้างแม่น้ำนั่นล่ะจับ บาดนี้เพิ่นสิไป เพิ่นละ บอกเลขมา ศูนย์สามแปดห้า เพิ่นว่าศูนย์สามแปดห้า พอเว้าแล้วนะครับเพิ่นก็ลงน้ำไปเสียไปซื่อๆนี่ แม่กุ้งก็เลยมาคิดว่าห้วย อาจสิเป็นผีหรือว่าอาจสิเป็นพญานาคบ่ที่ว่าเพิ่นคิดนั่นแต่ในความคิดเพิ่นนั่นเพิ่นคิดว่าผีแน่นอนนะครับผมพอคิดแล้วเพิ่นก็เลยว่านี่ล่ะนะครับ เรื่องราวความฝันนะครับในรอบนี้แม่กุ้งก็มีประมาณนี้บัดนี้แม่กุ้งหลังจากตื่นแล้วเพิ่นก็มาคิดว่าวัดนี่ กับหลวงปู่นี่เป็นหลวงปู่ใดเพิ่นก็คิดบ่ออกนะครับฮู้แต่ว่าเป็นเป็นพระสงฆ์นี่ล่ะ นะครับเป็นพระสงฆ์แต่รูปปั้นเพิ่นนั่นที่ว่าเห็นครึ่งครึ่งท่อนนั่นก็คือว่าเป็นวัยรุ่นตอนตอนเพิ่นเป็นหนุ่มแต่คิดกะคล้ายๆคลับคลามึงจังนึงกับเพิ่นว่าคล้ายๆหลวงปู่หมุนนี่นะครับคล้ายๆหลวงปู่หมุนแต่รูปเพิ่นน่ะบ่บ่บ่แม่นยามปัจจุบันนี้เพิ่นเฒ่าแต่รูปที่ว่าเพิ่นเห็นนั่นเพิ่นเห็นเป็นช่วงสมัยวัยรุ่นวัยหนุ่มเพิ่นว่า แต่บัดนี้ไปอยู่ข้างปราสาท ก็คือนะครับหม้องวัดเพิ่นไปนั่นมันเป็นปราสาทคล้ายๆเมืองโบราณ นะครับก็เลยได้ย่างไปทางพุ่นก็ปรากฏว่ามันเป็นแม่น้ำนะครับผมนี่ก็เป็นนะครับเรื่องราวความฝันนะครับผมของแม่กุ้งในรอบนี้ที่ว่าช่างนุได้เข้าไปหานะครับหรือว่าเข้าไปสอบถามติดตามกันต่อนะครับกับเรื่องราวความฝัน แต่ในรอบนี้นะครับเพิ่นให้มานะก็คือสี่ตัวนะครับผมสำหรับสี่ตัวนั่นก็คือศูนย์ สาม แปด ห้า หรือว่านะครับเนาะท่านผู้ชมนะครับเนาะสิสามารถตัดเลนนะครับบ่ว่าสิเป็นสองตัวหรือว่าสามตัวนะครับถ้าว่าสองตัวก็คืออ่าศูนย์ สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า นะครับผมหรือว่าอาจจะเป็นนะครับ สามแปดสามห้าหรือว่าแปดห้า แล้วก็สามตัวสำหรับสามตัวผู้ใดมักแบบใดก็สามารถเป็นชุดวินถือว่าเป็นชุดวินก็ว่าได้เนาะเพราะว่าเพิ่นให้มา สี่ตัวนะครับแต่ถ้าว่าแม่กุ้งถ้าว่าตัดเลนนั่นก็คือถ้าว่ามักในรอบนี้ก็ก็สามแปดห้าแล้วเอาตัวท้ายนะครับเนาะสามแปดห้าเพิ่นว่าถ้าตัดเลนก็คือสามตัวนั่นนะครับเนาะแบบง่ายๆก็คือเอาเลนแค่สามตัวหลังก็คือสามแปดห้าแต่สำหรับผู้ใดถ้าว่ามักศูนย์นี่ก็ เอาศูนย์ใส่ก็ได้นะครับเนาะเพราะว่าแม่กุ้งเพิ่นก็ว่าฝันขึ้นวันที่เก้าก็ถือว่าเป็นมือสันวันดีถือว่าเป็นก้าวแรก ของปีก็ว่าได้ที่ว่าได้ไปฝันนะครับเนาะเป็นก้าวแรกของปีแล้วก็ก้าวแรกของความฝันฝันกำลังมาเพิ่นว่าวันที่เก้าอาจจะ โชคดีมีโชคมีไส้ไปนำกันนะครับผมในงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับเพราะว่าเปลี่ยนพศใหม่แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องบังเอิญนำก็ว่าได้ที่ว่าแม่กุ้งหลังจากปีใหม่มานะครับก็บ่ฝันกะมาฝันคืนวันที่เก้าถือว่าเป็นมือสันวันดีนะครับเนาะเป็นก้าวแรกแห่งปีหลายคนก็ว่าเป็นมีโชคมีลาภนะครับเนาะในกับเรื่องราวความฝันแล้วก็ มือที่ฝันนำนะครับแล้วก็สำหรับในรอบนี้ก็ว่าได้ถึงสี่ตัวหรือว่าเพิ่นสินะครับไปแอวลาวก่อนบ่หรือว่าจังไดข้ามไปทางฝั่งโขงก็ว่าได้นะครับเนาะสำหรับผู้ใดมัก นะครับผมกับตัวเลขแนวทางนะครับที่ว่าแม่กุ้งก็ถือว่า ผีก็ว่าได้เนาะโผล่ขึ้นมาให้เลขนะครับในรอบนี้นะครับผมผู้ใดเขามารับชมแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะกับเรื่องราวความฝันแล้วก็ตัวเลขแนวทางนะครับเหมือนอย่างที่เคยบอกไปนะครับเนาะในหลายคลิปก็คือว่าบ่มีคนหู้หรอกครับนะครับว่า ตัวใดมันสิออกหรือว่าตัวใดมันสิมานี่ก็ถือว่าเป็นแนวทางหรือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเราผู้ใดมักก็สามารถติดตามได้หรือว่าเอาไปเสี่ยงโชคได้นำนะครับหลายคนหลายท่านเพิ่นก็ว่าได้โชคได้ลาภนำกันนะครับผมกับเรื่องราวความฝัน ที่ว่าช่างนุได้เอามาลงให้นะครับเนาะสำหรับรอบนี้อยากจะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับกับความฝันของแม่กุ้ง สำหรับนะครับมื้อนี้กศิลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันวันหน้านะครับเนาะสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ